สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกท่าน ชาวเพจทุกคนครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผม หลายๆ ท่านหลายๆ คนก็จะถามว่าเพจของซุปเปอร์ยาวชื่ออะไรนะครับ ก็ชื่อนี้เลยครับผม ชื่อดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวเหมือนกันครับผม เพจจะมีรูปรถไถนะครับ ยกล้อครับผม บรรทุกสาลี่อ้อยนะครับ ยกล้อครับ ช่วยเข้าไปติดตามหน่อยนะครับผม เพจ ตอนนั้นเดี๋ยวนี้มีเพื่อนอยู่ประมาณ 1,000 กว่าคนครับ <laughs> เพิ่งเปิดครับผม เพิ่งเปิด เปิดนานแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ลงนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิป อ่ะ วันนี้ครับพี่น้อง ผมว่าจะไปหาสาวตั๋นครับ วันนี้ พอดีเป็นวันที่ฟ้าครึ้มครับวันนี้ครับผม พายุ วันนี้น่าจะออกนะครับ น่าจะลงงานครับผม วันนี้ก็เลยว่าจะไปหาสาวตั๋นซะหน่อยนะครับ เผื่อว่ามีงานอะไรทำนะครับผม มีกิจกรรมอะไรสนุกๆ นะครับ ให้ทำไหมนะครับ เดี๋ยวก่อนไปเราต้องโทรหาก่อนนะครับ ว่าสาวตั๋นว่างไหม มีเบอร์โทรนะครับผม แต่ว่าผมไม่ให้นะครับผม ไม่ให้ ไม่แจกสาธารณะเบอร์โทรครับ <laughs> เพราะว่าน้องเขาห้ามเอาไว้นะครับ ไม่ให้แจกมั่วนะครับผม หลายๆ คนที่อยากได้เบอร์โทรนะครับ ก็ทักไปขอที่เพจของเธอเลยครับผม นอนตื่นไปเนาะเนาะ เป็นไดตั๋น สวัสดีครับผม
จ้า
เป็นไดนอนตื่นหรือบ่
ตื่นแล้ว
มีกิจกรรมหยังบ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่มี มีแต่เดี๋ยวลูกไปเฮ็ดอันฝาท้ายหน่อยหนึ่ง
จ้ะ เอาลูกพ่วงไปเฮ็ดฝาท้าย
แม่น เอาไปเตรียมไปให้เขาซื่อๆ ไปไสอยู่บ่มื้อนี้
อยู่เฮือนอยู่บ่มื้อนี้ อยู่เฮือนอยู่บ่
อยู่ อยู่
เฮ็ด จ้ะ กำลังเฮ็ดหยังอยู่
มันก็ตื่นนี่ล่ะ
มันก็ตื่น
นอนดึก นอนดึก
นอนดึก เฮ็ดหยังนอนดึก
จ้ะ คืนก็เฮ็ดอิหยังแก๊กๆ ได้นอนดึก
เฮ็ดหยังขอรอแค่แล้ววะ
จ้ะ ลอง อัน ลองถ่ายคลิปลง
ลงไปละคลิปอะ
บ่ ถ่ายซื่อๆ บ่ได้ลง
อ๋อ
ลงไป แล้วก็
เดี๋ยวอ้ายสิเข้าไปบอกว่าใช้โปรแกรมหยังตัดต่อ
ไม่ ทันได้อาบน้ำอยู่ เดี๋ยวเด้อ
ฮะ
ได้อาบน้ำอีหยังอยู่
เดี๋ยวสิเข้าไปแชร์ประสบการณ์ แล้วก็บอกวิธีการถ่ายคลิปจักหน่อย โอเควะ
มีหม่องไปหาเลาะอยู่บ่
ฮะ
มีหม่องไปหาเลาะอยู่บ่
มื้อเนี่ย
เออ
เว้าเรื่องเลาะมันบ่อึดดอกหม่องเลาะ สิไปนำบ่
<laughs>
สิไปเลาะนำบ่
หาท่าก็ จะถึง
หาเลาะถ่ายคลิปหั้นแหล้ว
อาบน้ำกันเด้อ
ครับ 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 เอา เดี๋ยวไปหาเด้อ
2 ชั่วโมงเด้อ
ฮะ 2 ชั่วโมง ป๊าด 2 ชั่วโมงนี่แหม พี่น้องเอ้ย <laughs> ป๊าด 2 ชั่วโมง <laughs> 2 ชั่วโมง ตายเลย ไปนอนถ่าอยู่ไสน้อข่อยบัดนี้ เอา เดี๋ยวเราไปรออยู่ที่แถวหน้าบ้านเลยดีกว่าครับ โอเคครับ มาถึงแล้ว สาวตั๋นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ให้ขับให้บ่
ฮะ สิขับบ่ ฮะ
ตั๋นถ่ายให้
ถ่ายอีหยัง ถ่ายนางเอกมันตัวเนาะ
ตั๋นสิเป็นพิธีกรไหมมื้อนี้
<laughs> เออ เอา วันนี้ครับผม เราจะพากันไปสอนครับผม สอนวิธีการถ่ายคลิปนะครับ ให้กับสาวตั๋นครับผม สอนวิธีการถ่ายคลิปนะครับ ให้สาวตั๋น แล้วก็สอนวิธีการตัดต่อนะครับ ว่า เอา ดูภารกิจวันนี้ครับ จะวิดีโอนะครับ วิดีโอแรก จักวิดีโอแล้วที่ลงไปมื้อนี้นะ หลายไป หลายวิดีโอไป
คลิปเหลืองบ่ บ่ทันได้ลง
บ่แม่นที่เจ้าของถ่ายเองไหม
บ่มี
อ่ะ คือว่าถ่ายอยู่หั่นเมื่อวาน
ถ่ายอยู่แต่ว่าลองตัด ลองตัดอยู่
ลองตัดอยู่ เป็นจั่งใด
เดี๋ยวจั่ง
โอ้ อันนี้มันเป็นอัน
เดี๋ยวให้เบิ่ง
มันเป็นอันนั้นเนาะ มันเป็น iPhone
รุ่นคลาสสิก
มันเป็น iPhone บัดนี้ มันสิรองรับโปรแกรมได้บ่เนาะ เดี๋ยวลองดู โปรแกรมที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอธรรมดาครับ ที่ใช้กับ
แต่อันนี้ก็มีนะ ชื่อว่าหยัง
นี่ไหมนี่ไหมห้องพี่ไหม นี่
ไปนอกยอคันนี่
มีปะ ใส่อันนี้ละเนี่ย
คิดว่า เด้ เดียวกันตัวนี้
ใส่นั่นบ่เดี๋ยวนี้
ช็อปวีโว่ สิบ่ตัดคือกันวะ
หืม
สิบ่ตัดคือกันหรอบ่
ตัดคือกันนะ ยังว่าเปลี่ยนอยู่
อืมอาจารย์ขับไปมันเป็นพิธีกร
อ๋อ อ๋อมาขับเขานะ เอาให้สาวตั๋นขับซิ่งให้ดูครับวันนี้ครับ ผมจะเป็นคนนั่งครับ
อืม
โอเคครับ
อะไรนะ
วันนี้ก็เราจะได้พลขับสาวสวยครับ อีกแล้วครับผม
ไม่เป็น เปิดตีเป็นคนนะ
เราจะไปดูที่บ่
สบายได้มื้อนี้เจ้า
อดินนะครับ ที่เขา ลงห้วยครับผมขุดลอกหนองครับ ว่าเขาว่าเป็นแมคโครมีอยู่ ประมาณ 8-9 ตัวครับผมกำลังลุยขี้โคลนอยู่ครับ เราจะไปดูกัน นะครับ บ้านดอนหันครับ บ้านดอนหัน แรงปะ
ลุกเลย เอาขุนเลยนี่ มันสิบ่นุ่มปานใด โอเค
เคยขับแต่รถเก๋งกับรถ10 ล้อครับ กับรถพ่วงครับ
อันนี้ก็ขับอยู่แต่ว่าบ่ค่อยขับนะบ่ชิน
อ๋อ อ๋อ
เวลาขับก็ลัดหนึ่งลัดขาหนึ่งไปสามไปหาเลย
<laughs> มี FC หลายๆคนครับ บอกว่าให้สาวตั๋นรัดเข็มขัดหน่อย อันนี้รัดแล้วครับผม เรียบร้อย
อยู่บ่ ไปไสบ้านทางบ้านดอนหันไหมคะ
แม่นบ้านดอนหันรู้จักปะ
บ่อยู่ไส
เขาเส้นบ้านสังเซียนไหมเส้นกลาง
สิบ่เรื่องบ่
เส้นไอ้ขันเลี้ยวซ้ายเป็นโนนสังมันวะ
เลี้ยวซ้ายโนนสัง
ขันตรงไปมันสิเป็นสีเรื่องมันวะ
อืม
เส้นกลางไหม
โอ้เส้นนั้น
เออ
จักแล้วเส้นสนามกีฬา
แม่นเส้นสนามกีฬานั่นแหละ
โอเค
เคยไปทรงหินปะ
ไปอยู่แต่ว่าจำชื่อบ้านบ่ได้
อืม <laughs> เยี่ยมเว้ย วันนี้มีคนขับให้นั่งครับ โอ้
สบาย
สุดยอดสุดยอดมาเนี่ย
วันนี้มีภารกิจ ตามติดชีวิตซุปเปอร์ยาว
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปกันครับ แล้วก็ จะมีคลิปลงที่เพจนะครับ เพจของสาวตั๋นเต่าเทอร์โบครับ
ใหญ่
สาวตั๋นบอกว่าขับดีกว่ารถเก๋งครับ พอดีเจ้า BT 50 นะครับ คันนี้มีเพื่อนๆถามกันมาว่า มันเศร้าควนดำหรอบอกพอนะ หายแล้วครับ เปลี่ยนหัวฉีดไปหนึ่งหัวครับผม
ฉีด
แล้วก็เปลี่ยนกองโซล่าครับ น้ำมันเครื่องกองโซล่า หัวฉีดครับผม ประเด็นหลักก็คือหัวฉีดหัวหนึ่งครับ
มีจักหัว
หัวฉีดหัวหนึ่ง
บ่แม่นหัวฉีดของกระบะมีจักหัว
อ๋อมันก็มีซีแหละนะ รถซีสูบเนาะ
สิบล้อมีหก
หกแล้วมันหกสูบดิ
แต่เดี๋ยวหัวแต่เปลี่ยนหกเมื่อกี้
เปลี่ยนแล้วบ่
เปลี่ยนแล้วใส่กับควันดำแล้วก่อนหน้านั้นมันควันดำเดะ
เปลี่ยนถึงหกเลยบ่หัวเท่าไรของ10ล้อมัน
เปลี่ยนแค่ไส้ในบ่ได้เปลี่ยนไอ้บ่ได้เปลี่ยนเสื้อมันไส้ในก็8,500
เออ ใส่ละ8,500ผมก็ถือว่าแพงนี่แหละ
บ่แต่กี้ตัวละเกือบ20,000ตอนออกรถมาใหม่ๆเปลี่ยนไปหกหัวเบิดไปโอ้ตัวละ20,000 แสนกว่า200,000
เออ เครื่อง AO 9 เนาะ344ครับ ของสาวตั๋นเอาติดตามภารกิจของเราวันนี้ครับผม ไม่มีเวียกครับ <laughs> บ่มีงานแลนครับพี่น้องบ่มีงานรถหินรถพ่วงแลนครับ
เว้าดีแล้ว หาเลาะซั่นตั่ว
หาเลาะครับวันนี้หาเลาะ
เนาะ คนว่าง
บ่มีแนวเสียดกับผ้ากันเลาะไปนั่นแหละครับพี่น้องเลาะผู้ติดตามได้หลายปานใดแล้วในเพจเดี๋ยวนี้
ค่ะ
พันเท่าใดแล้ว
บ่รู้พันกว่ามั้งบ่รู้คือกันบ่ได้เบิ่งอั่นตัวเลขเพราะว่ามันบ่ได้ขึ้นให้เบิ่งเป็นเอียงๆบ่เอียง
ถนนมันนั่นคลองรถ10ล้อแล่นน่ะมันก็เป็นลืดๆลืดๆลืดๆ
ตืดตืดแล่นอยู่ดีๆก็ว่าแล่นตรงอยู่นะที่คือโดดซ้ายโดดขวา
เอาระหว่างทางการเดินทางครับก็มาเห็นกับ
เจ้า
รถอะไรเนี่ย
รถเทรลเลอร์ แสนคุ้มแสนคุ้ม
เครนครับเครน ของหนักๆต้องยกให้พ่อใหญ่เคน คนหนักๆต้องยกให้พ่อใหญ่ตั๋น
ผู้ใดพ่อเห็น ฮะ
<laughs> ฮะ
ผู้ใด
ผู้ใดสิหนักเท่าเลาเนาะพ่อใหญ่ตั๋นเนาะ
ผู้ใดพ่อเห็น
คนที่หนักที่สุดในโลกคือใคร
ว่าเสี่ยสมชายมานำบ่
คนที่หนักที่สุดในโลกคือใคร บางคนก็ตอบว่าเปียว200โล <laughs> บ่แม่นเด้อเปียว200โลบ่หนักเท่าพ่อใหญ่ตั๋น <laughs> พ่อใหญ่ตั๋นหนักกว่าหมู่ <laughs> วัดป่าภูเก้าไหม
ฉันเคยไปเซ็น
เราจะไปที่วัดป่าภูเก้าครับผม
โนนสัง
เพราะว่าที่นั่นจะเป็น ที่ทำงานของทีมงานใหญ่ครับ มีรถแมคโครหลายตัวครับ กำลังเล่นขี้ตมอยู่นั่น FC รายงานมาครับ
ฉันคือบ่บอกว่าขี้ตม คือบอกว่าขี้ตมจะได้เอาเกือบบูทมานำ
โอ้เฮาก็บ่ได้ไปลุยปานนั้นเด้อเนาะเฮาก็ย่างไปหม้องบ่มีตมตั่ว
ยิงบูทลุยไป นี่
พาสาวไปเล่นตมครับวันนี้ครับ
เรียนรถ
สาวตั๋นนี่ไปเล่นตมมาเนี่ย <laughs> ย่างลุยขี้ตมเลย ภูเก้า ก็เป็นอุทยานแห่งชาติ ภูเก้า มีร่องรอยไดโนเสาร์ครับอยู่ในหั้นครับ
มี
เคยไปเบิ่งไป ในภูเก้านะ
เรารู้ว่ามี
ในบ้านดงบากอ่ะมันมีห้อยคือห้อยไก่นี่ไหม ว่าง่ายคือ ห้อยไดโนเสาร์เหยียบขี้ตมแล้วมันกลายเป็นหินไหม
อืม
มันจะเป็นห้อยยางจ๊อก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 ไป
อืม เป็นห้อยเทิงหินน่ะบ่
เออห้อยเทิงหินน่ะห้อยคือห้อยไก่แหละ ห้อยสองขาแบบนี้แหละจังซี่แหละ
แล้วมีกระดูกบ่
มีฟอสซิลครับในหั้น มันเป็นห้อยเหยียบอยู่เทิงหิน มีห้อยพุทธบาทพร้อม พุทธบาทภูเก้าแน่น
ถ้าสามรอบก็สิจำได้บ่
เข้าไปในนี่พี่น้อง ดู ที่เข้าไปครับ
หมู่บ้านอยู่จั่งซี้นะแต่ว่าพออยู่ไปได้อีหลี
สะพานยังลำพะเนียง ประเภทแนวกินนี่เฮ็ดแนวกินยังเป็นเนี่ยตั๋น
ฮะ
เฮ็ดแนวกินยังเป็นเนี่ย
เซเว่นนั่นตั่ว
<laughs> กับข้าวนี่เซเว่นอย่างเดียววะ
เนี่ยมัน ง่ายเนาะ3 วิตั่ว
<laughs>
3 วิ
บ่เฮ็ดแนวกินเฮ็ดหยังเป็นบ่เฮ็ด
ฮะ
พวก กับข้าวนี่แหมเฮ็ดหยังเป็นบ่
ทำหยังทอดไข่ว่าซั่นตั่วไข่ดาวพร้อม
<laughs> ทอดไข่กับไข่ไหม้เด้อว่าติ
ไข่ดาว <laughs> โอ้ยก็ได้อยู่ <laughs> กรอบๆ
กรอบๆเด้อ ไข่กรอบๆนี่ชอบเลย
กรอบๆ ออกเป็นแบบสีแบบสีเข้มๆ น้ำตาลน้ำตาล
เราเลยทางครับ เราวิ่งเลยครับเมื่อกี้นี้
รถแรง
ทีนี้เราจะกลับไปที่หน้าโรงเรียนแล้วก็ตรงไป หาเป้าหมายนี่ยากขนาดเลยพี่น้อง นี่แหละแต่ละมื้อ
นำหา บ่รู้ว่ามีทางเลี้ยวเด้
โอ้ มันไปไหนล่ะทาง
มันบ่แม่นทางนี้ดอก
ฮะ
เฮาน่ะมาผิดทาง
โอ้
มันเข้าข้างโรงเรียนฝั่งพุ้น คิดว่า
มันมีทางเอี้ยวไปอยู่อ่ะ พุ้นน่ะ เออ เอาไปจอดนำเพิ่นเลย โอ้ พากันเฮ็ดหยัง คือบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานมื้อนี้
ตรงไหน เข้านี่บ่
จอดนี่นะ
จอดของเขาลงยังไง เข้าไปเลย
ทำอะไรถึงไม่ทำการทำงานกันเนาะมื้อนี้ จอดซอรอเซแลแท้เนาะ
เข้าไปได้บ่
เดี๋ยว
จอดนี่
โอ้ เสี่ยจ่อยครับ สวัสดีครับผม ฮะ มาหาเลาะเบิ่งหมู่เจ้าเฮ็ดงานนี่แหล้ว หมู่เจ้าบ่เฮ็ดงานแต่มื้อนี้
จังหวะ ผม ฮะ บ่ทันได้นั่นอยู่
พากันจอดซอรอเจแลอยู่
นี่ได้ไหน ขี่ตมเต็มนี่ตาราง
พุ่นน่ะ
มากับสาวอะไรอีกเว้ย
คนละครับ <laughs> รู้จักปะ
สาวแตน
ฮะ
สาวแตน
สาวตั๋นดิ
ไม่จำบ่ได้ มันไม่คิด
ผมออกมาแต่ทางไหน เขาไปเล่น เว้าเล่นก็มีไงนี่
เจ้ ผู้ใด
ย้ายมา
โอ้ หัวตามาลงติเนี่ย
มาว่าเนี่ยย้ายมาห้าหกคันเนี่ย
อ๋อ
ก็กองอันนี้เลย
บ่เฮ็ดงานตัวเนี่ย
ยัง
อุ้ย
ย่างเขาไป
เห็นแต่เสี่ยสันว่า เพิ่นสิเฮ็ดงานกันมื้อนี้ว่าซั่น